โอ้ตายลูกน้องเราแต่ละคนฐานะดีนี่ <laughs> รถเต็มหมดหาที่จอดไม่ได้เลย ผมนึกว่าใครน่าจะเว้นผมสักคันหนึ่ง <laughs> พูดเล่นครับ ก็โอเคก็เห็นลูกน้องเยอะๆ ก็รู้ว่า CR Group ยังอยู่ได้นะครับ ถึงจะเจอวิกฤตมาหลายครั้งหลายคราก็ตามทีนะครับ ก็ด้วยความสามัคคีจากพวกเรานั่นแหละ คนละไม้คนละมืออ่ะมาละเดี๋ยวจะคุยเยอะเกินไป
โอเคขอบคุณครับนะครับ ก็ มีเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เป็นตัวแทนพนักงานทุกท่านนะครับ ก็เป็นรุ่นพี่ของเรานะครับ ที่เป็นผู้จัดการนะครับ แล้วก็เป็นนำทีมน้องๆในทีมมาตลอดเสมอมานะก็30กว่าปีเนอะนะครับ ก็เดี๋ยวเรียนเชิญคุณมารีมากล่าวเลยหน่อยครับผม
ก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ไม่ใช่วัฒนธรรม ไม่ใช่ระเบียบวินัย แต่มันเป็น ความรักที่มีต่อท่านประธาน และท่านรองประธาน ตลอดมา สิ่งหนึ่งที่วันนี้หนูคิดว่ามีคลื่นลูกใหม่ ที่มีความน่ารักในองค์กร
นี่ก็น่ารัก
อันนี้เป็นที่หนึ่ง อันนี้เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับ พวกเราชาว CR ค่ะ น่าจะมีคลื่นลูกใหม่ ที่มาทำหน้าที่ในการ รวบรวมพลังใจ พลังกายในองค์กรที่เป็นเจนที่ต่อจากพวกหนู รุ่นที่ยังอยู่ หนูขอเรียนเชิญคุณกนกค่ะ คุณกนก ไม่เคยมี ทะเลาะกับใคร แล้วก็ ใครๆก็ให้ความชื่นชม และตั้งใจทำงาน หนูว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่จะทำให้ พวกเราอะค่ะทำตามอย่างที่เขาปฏิบัติ ก็เลยอยากให้เขาค่ะเป็นตัวแทนสำหรับพวกเรามอบ สุขภาพที่ดีให้กับท่านทั้งสอง ค่ะ
โอเคขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับ ครับ
ไม่มีเสียง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปผม มีของมาฝาก
คนนี้ค่ะ พี่ถาม ใครเคยคิดรู้สึกเกลียดเขาบ้างไหม ยกเว้นพี่ไม่ต้องคิดมาก เกลียด โอเค เนาะ ไม่มีใครโดนพี่หนกว่า ถ้าใครโดนพี่หนกว่า คนคนนั้นต้องไปทำบุญ นะ เพราะพี่หนกเขาไม่เคยว่าเนาะ <laughs>
คือบังเอิญคุณมาลีพูดเนี่ยผมก็ขอต่อสักนิดหนึ่งเพื่อให้มันศักดิ์สิทธิ์ขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ว่าแล้วเป็นคนดีหมด ไม่ว่าแล้วควบคุมลูกน้องได้ ลูกน้องเชื่อถือให้ความเคารพอันนี้อันดับหนึ่ง นะครับแต่ไม่ใช่ไม่ว่า เพราะว่าเขาคุมได้ผมเคยบอกอย่างนี้ว่าการเป็นนายคนเนี่ย ถ้าพูดดีแล้วให้เขาเคารพ ดีอันดับหนึ่ง แต่ถ้าเขาดื้อดุและให้เขาเชื่อก็เป็นอันดับสองแต่ถ้าพูดดีให้เขามองว่า เหมือนกับอ่อนเหลือเกินไม่มีอะไรอันนี้แย่ กับ ถ้าไม่ดีแล้วพูดร้ายแล้วมองว่าไม่ดีพูดร้ายอย่างดีกว่าอย่างไรว่ามีศักดิ์สิทธิ์บ้างนะครับอันนี้ผมเห็นด้วยว่า เขาปฏิบัติตัวดีนะครับแล้วก็พูดดีแล้วผมดูแล้วลูกน้องก็เคารพดีนะครับอันนี้เชื่อผมสั่งอะไรไปเนี่ยก็ได้ตามที่นัดแนะกันทุกครั้งคุณกนกนะครับก็เสียดายว่าร่างกายก็ยังไม่แข็งแรงนักแกก็จะช่วยเรื่อย เห็นบางทีไปทำงานที่ ผมเนี่ย ขอร้องไปช่วยอะไรหน่อยเนี่ยถ้าเป็นงานรู้สึกเขาฟังแล้วรู้สึกเหมือนเยอะหน่อยแกก็จะไปเรื่อยนะ